สวัสดีพี่น้องครับท่านผู้ชม ชาว YouTube ครับ เอา มาชมครับวันนี้ หลังจากที่ เอาปุ้งกีธรรมดาเจาะไม่ลงครับ <laughs> ปุ้งกีธรรมดาเจาะมาลงเล่นวะ ต้องเล่นอันนี้เลยครับ PC 200-8ครับ ปาดอยากแห้งดีแต่ว่าเนาะ
แต่โต ตัวดี
แรงครับแรง ตั้งหัวแยกมันนี่บักแพงนี่เนี่ย หัวแยกนี่ บ่ถือดิ ราคาเท่าไหร่วะ มันเป็นล้านมันดิหัวแยกมัน
แย่ครับ
ฮะ
แยกเนี่ยนะ อ๋อผมจะเป็นไรครับ
ขันไม่ไหม้ดีๆนี่เป็นล้านหมดเนี่ย
โอ้มันแรงดีแยกแบบไงไป ว่าแบบ
เอาพาไปชมใกล้ๆหน่อยพี่น้อง เรื่องราคานี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเห็นแต่เขาพูดกัน บอกว่ามันราคาเป็นล้านก็มีครับ โอ้โห แข็งครับ งัดเลย KTHP 210ของโคมาสู่เลยครับหัวแยก น่าจะติดมา ตั้งแต่โรงงานเลยครับ ก็นำยิงเข้าไป นำยิงเข้าไปครับก็นำยิงเข้าไป ตลาด ห้วยเดือครับ งานของเสียสราวุธครับ คันนี้จ้างมาครับคันนี้ นี่ครับเบอร์โทรพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีงานแยกก็นี่ครับเบอร์โทร อยู่ข้างรถมีครับ เอินใส่เอินซอยเพิ่นได้ครับ เรื่องราคาไม่รู้ครับผมว่าเขาแยกกัน ยังไงครับเหมายังไงชั่วโมงเท่าไหร่ครับ แรงดีครับแยก ถ้ามีลายแยกมาด้วยแบบนี้ก็ราคามันก็จะ เพิ่มขึ้นนะครับ หมายถึงราคาของรถนะครับ งัดได้ด้วยนะครับ นี่ครับ มันไม่ได้มีแค่แยกอย่างเดียวครับ งัดด้วยครับ หินนี่แข็งมากนะครับหินเนี่ย เป็นหินแกรนิตครับ หินแข็งครับ หินหนองบัวลำพูครับหินเลย สามารถเอาไปโม่ทำหินได้ครับผม แถวจังหวัดเลยฝั่งโน้นก็จะมีแร่เหล็กด้วยครับ มีแร่เหล็ก เพราะฉะนั้นนะครับก้อนหินเนี่ยมันจะหนักมากครับผมหนัก ก้อนหิน เหมือนกันแต่หนักไม่เท่ากันนะครับ หินทราย หินที่เป็น พวกนั้นจะเบาครับ แต่หินพวกนี้จะหนักครับ ก้อนเล็กๆก้อนเล็กๆในแมคโครยกไม่ขึ้นครับ เราคิดว่ามันจะยกขึ้นแต่ว่ามันไม่ขึ้นครับมันหนัก นี่ครับอย่างก้อนนี้นี่ รถแบ็คโฮ200นะครับ2 คันเนี่ยผมว่าดึงไม่ไปครับเนี่ยก้อนนี้ครับใหญ่ๆนี่ โอ้ ไม่รู้ว่าการทำงานยังไงเนาะ ไม่ยอมแตกครับ เอารถแยกออกแล้วก็เอา ตัวขุดนะครับผมเอาปุ้งกีมาใส่ต่อครับ ทำความสะอาดออกก่อนนะครับ เมื่อวานนี้พาไปดู 320 GX ครับ ความแรงก็ความเร็ว ถือว่า ช้ากว่ารุ่นนี้นะ รุ่นนี้รู้สึกว่าเร็วกว่าครับ นี่ คันนี้ผมเคยขับลองดูแล้วครับ เมื่อตอนที่ ช่วงเอามาใหม่ๆครับ โอ้ ของแข็งของแข็ง ของแยกต้องต่ำลงกว่านี้ครับ โอ้ เจ็ดฟันนะพี่น้อง เจ็ดฟันมาก โอ้ ถ้ารุ่นนี้นี่เร็วครับ เร็วมาก รุ่น GX ต้องเอาปุ้งกีรุ่นนี้ไปใส่พอดีครับ1 คิว มา เอาแยกมาครับทีนี้